สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้ Channel T Kong by ครูก้อง จะพาทุกๆท่านมาฝึกตั้งสายกีต้าร์กัน ก่อนอื่นนะครับฝากทุกๆท่านกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ทางด้านดนตรีของ Channel T Kong นะครับ ก่อนที่จะมาตั้งสายนะครับ เรามาทำความรู้จักกับกีต้าร์นะครับ กีต้าร์มีสายอยู่ 6 สายนะครับ สายที่ 1 อยู่ด้านล่าง ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนครบสายที่ 6 นะครับ สายที่ 1 จะเป็นเสียงมี สายที่ 2 เป็นเสียงที สายที่ 3 เป็นเสียงซอน สายที่ 4 เป็นเสียงเร สายที่ 5 เป็นเสียงลา และสายที่ 6 เป็นเสียงมี สัญลักษณ์นะครับได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สามารถทำความเข้าใจได้ วิธีการตั้งนะครับ เราจะมาดูสายที่ 1 ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ สายที่ 1 เป็นเสียงมี คือตัว E นะครับ แบบนี้คือเสียงต่ำนะครับ เราก็ต้องหมุนให้สายมันตึงขึ้น แบบนี้นะครับ เป็นสีเขียวตรงกลาง เอาใหม่นะครับ แต่ถ้าสายตึงเกินไป เข็มก็จะขึ้นไปอีก แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องบิดลงมาคืนให้สายมันบิดลงมาคืนให้ตรงกับตำแหน่งเสียงมีและเป็นสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูสายที่ 2 เสียงที แบบนี้ก็คือสายเสียงมันต่ำกว่าปกติ สายหย่อนกว่าปกตินะครับ เราก็บิดให้ตึงขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้ตึงเกินไปครับ เราปรับลดลงมาคืนนิดหนึ่ง แบบนี้ครับ ตรงแล้ว ถ้าสมมติว่าสายตึงเกินไปเข็มก็จะชี้ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แบบนี้ครับ ดูนะครับ ถ้าตึง นี่เห็นนะครับ หรือถ้าหย่อนเกินไป เข็มก็จะไม่ถึงตรงกลางนะครับ คราวนี้เรามีหน้าที่ทำให้เข็มไปอยู่ตรงกลาง แบบนี้นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ดูจาก tuner ได้นะครับ คราวนี้สายต่อไปเส้นที่ 3 เป็นเสียงซอนแบบนี้ก็คือเสียงต่ำกว่าปกติ เราก็หมุนบิดขึ้นให้มากกว่าเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าตึงเกินไปก็จะเหมือนเดิมนะครับ เข็มก็จะชี้เกินตรงกลางนะครับ แบบนี้นะครับ เราบิดลงมาคืน แบบนี้ครับ คราวนี้ทดสอบ3สายใหม่นะครับ สาย2ครับ สาย3คราวนี้มาดูสายที่4จะอยู่ด้านบนนะครับ ดูนะครับ แบบนี้คือต่ำนะครับ แบบนี้คือต่ำนะครับเราบิดขึ้น แบบนี้ครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าบิดเกิน สายตึงกว่าเดิม สายตึงมากกว่าปกติเข็มก็จะชี้ไปอีก เกินไปอีกแบบนี้นะครับ เราก็บิดกลับมาคืน ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ คราวนี้ต่อไปเสียงลา เช็คดูเลยนะครับ แบบนี้ก็คือต่ำนะครับ เราก็บิดขึ้นนะครับให้ตึงมากกว่าเดิม แบบนี้นะครับ นี่ครับให้มันตรงแบบนี้ คราวนี้เสียงมี แบบนี้ต่ำแน่นอนครับ เราบิดขึ้นครับ แบบนี้นะครับลองเช็คใหม่นะครับ สายเส้นที่4ตรงนะครับเส้นที่5เส้นที่6ลองดูใหม่นะครับเช็คตั้งแต่เส้นที่1 2 3 4 5 6นะครับนี่คือการตั้งสายตามปกติของกีต้าร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้แนะนำวิธีการตั้งสายกีต้าร์เบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ที่อาจจะไม่มีความรู้เลยอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ tuner นะครับซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ดนตรีทั่วไปราคาไม่แพงนะครับถ้าหากคิดว่าคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับแนะนำได้บอกต่อได้แชร์ได้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ทางด้านดนตรีของ Channel T Kong นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ